อันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสของ Shebe นะครับผมทาก่อนนอนนะครับทุกวันนะครับ หรือไม่ก็สามวันครั้งนะครับเพื่อไม่ให้หน้าบางเกินไปครับผม แค่สี่จุดนะครับ ตรงแก้วแล้วก็ใหญ่ขาวทาเยอะนิดนึงเอาเอานู่น ทาอย่างนี้นะครับผม สามารถทาเสร็จแล้วก็เข้านอนได้เลยครับไม่ต้องล้างออกนะครับล้างทีก็คือตื่นนอนตอนเช้าเลยครับผม ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นครับแล้วก็ลดรอยดำรอยแดงจากรอยสิวครับ
ถ้าทาปากแดงยังไงหน้าไม่โดด